หลายอยู่ค่ะได้หลายอยู่ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับออน Mala Lifestyle เช่นเคยนะคะ วันนี้ออนว่าจะมาตัดไม้ไผ่ไปตอน มะละกอนะคะ พอดีเดินผ่านมาแล้วเห็นหน่อไม้เยอะก็อดลงคลิปไม่ได้ค่ะ ก็เลยพาทุกคนมาดูว่ามันเยอะขนาดไหน นี่ค่ะออนก็เก็บมาได้นิดนึงแล้วนะคะ มันออกอยู่ข้างนอกสวนนี้ค่ะ ออนไม่ได้มาเก็บประมาณเกือบเดือนแล้วนะคะ ทีนี้วันนี้ลมก็แรงค่ะ แล้วก็มืดด้วย ก็กลัวอยู่ กลัวมันมีงูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเราจะได้เยอะไหมวันนี้ นี่ค่ะกำลังออก หักเลยนะคะ หักเลย ค่ะสามเลย ปกติมันไม่ค่อยออกนะคะ วันนี้ออกเยอะ นี่ค่ะ หลายแหนงเลย ตรงนี้ก็เยอะค่ะ นี่ค่ะ แหนงเล็กๆ ไม่ได้เก็บนานแล้วเป็นเดือนแล้ว มาทีไรก็ออกนิดเดียว แต่วันนี้ออกเยอะมากค่ะ ออกหลายหลายมื่อนี้ค่ะ งูก็กลัวอยู่เด้องู บางเทื่ออ่อนมากก็จะบ่ออกก็เลยบ่ค่อยอยากมาปานใดบัดมือบ่อยากเก็บ นี่ออกหลายค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็สองนอเลยค่ะ แหนงจนยาว ไม่มานำขยานงู อะไรงูนี่ ที่แรกพูดไทย ตอนนี้ขอเว้าลาวด้วยค่ะ เก็บหน่อไม้เว้าลาวมันถึงค่อยจะม่วนนะคะ อีกแหนงหนึ่งสองแหนงตัวนี่ นี่ค่ะ ได้กินงูอยู่ค่ะ ได้กินงูสับๆอยู่ค่ะ ลักออกตั้งโดนเนาะ จนน้อยๆยาวมาละ ได้แกงหนึ่งเลย ล่มค่ะล่มมือนี้ล่ม บ่มีค่ะตอนนี้ มึงนอนี่ด้วยนะเจ็ดยาว บ่ดอก มันเสียไปใช้ นอนี่ เอามีดมานำก็เลยลืมขึ้นไป นี่หลีนี่ค่ะ มันก็ยาวละ โอ้นอนี่ คันว่าพอแตะกี้นี่ โอ้น่ะ เห็นบ่ค่ะ ยาวละบ่เอา นี่ก็นอนั่งดิน นอนั่งดิน ก่อนนี้ออกลายขนาดเลย ได้สาม อีก ได้แกงอยู่ตัวเนี่ยยามเฮามาจอบดูๆมันบ่ออก ได้สามเลยค่ะ ได้หลายแล้วก็ตามมาแล้ว เดี๋ยวย่างไปทางนี้ต่อค่ะย่างไปทางนี้ ไล่งูค่ะไล่งู เจอแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะอีกหนอหนึ่ง หมองนี่ก็บ่ค่อยออกปานใดมื้อนี้ก็ออก หัวนั่งดิน <laughs> อันนี้ก็บ่เป็นแต่เอาอันนั้นแหงจ้อยๆไป เห็นเยอะน้อยน้อยนึงไง นี่ก็อีกน้อยนึง โอ้มันนี่ออกหลายออกทุกเทือที่มาเก็บเลย เจองูเด้อเจองูนี่โดดคัก นะหมานหมานหมานค่ะมื้อนี้หมาน หมานหน่อไม้ <laughs> อยู่ข้างนอกอีก อีกหน่อหนึ่ง กำลังโผล่ขึ้น โอ้หมานค่ะมื้อนี้หมาน เห็นบ่ค่ะ นี่สองหน่อเลย ได้หลายอยู่ค่ะได้หลายอยู่ พุ่นน่ะ ต่างมาเก็บ ได้หลายเลย พุ่นน่ะ ไงหน่อนี้ได้อยู่ หน่อนี้มันใหญ่แล้ว ที่จริงเอาไปก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็จะแข็งเนาะ โอ้ยลักเกิดแต่ยามไหนบ่ กำลังโผล่ขึ้น อวบๆเลย นี่ก็ถือว่าใหญ่เติบค่ะ หน่อซ้ำนี่ นี่อีกหน่อนึงเห็นบ่ค่ะ มืดตึ๊ดตื้อเลยข้างหน้านี่นี่ หน่อนี่นะ หน่อใหญ่เลย เห็นบ่ค่ะ หน่อ อวบเลย กำลังงาม ปกติหม้องนี้จะออกหลาย ออกหลายก็ทุกหม่องเลย บ่มี โผล่ข้างนอกบ่ โอ้หมานค่ะมื้อนี้หมาน ได้หลายเติบโอ้ พี่น้องเอ้ยบ่น่าเชื่อเลยค่ะเนาะ บ่น่าเชื่อเลย มา สิมาตัดไม้ไผ่ มาเจอหน่อไม้หลายอดใจบ่ไหวเลยค่ะ มึงเด้อค่ะอ่อนได้เต็มกระตาหน่อยเลยค่ะ หลายบ่ค่ะ <laughs> เทิงฝนเทิงลมอีกแล้วก็ย้านงูแต่ว่าก็อย่าเก็บเนาะค่ะเดี๋ยวมันจะยาวไปมันกินแล้วก็บ่แซ่บอ่อนก็ได้แกงหนึ่งเลยค่ะกินผู้เดียวคันมักคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อ่อน Mala Lifestyle นำเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย